ตำนานเมืองปราสาทหิน ดินแดนอีสานใต้ ให้โลกได้จารึกไว้ เมืองแห่งกีฬา คุณพลซอกกราวโอ้ผนึกพลังยิ่งใหญ่ ปราสาทสายฟ้า สร้างชื่อ ลือไกล ในเอเชีย บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย โอเล่ โอเล่โอเล่ โอเล่ โอเล่โอเล่ กำลังใจกูสิบสองส่งแรงศรัทธา นักรบประสาทสายฟ้า ฝ่าฟันสู่ชัย ลุย ลุย บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย
ได้ วันนี้เป็นการอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายก่อนเปิดฤดูกาล ขอให้มีสมาธิ ขอให้ตั้งใจเล่น ขอให้ทุ่มเท ทำทุกอย่างตามแท็กติกที่ซ้อมมา เพื่อแสดงให้เห็นว่าเราพร้อมที่จะเป็นแชมป์ในปีนี้แล้ว ตั้งสมาธิด้วยกันหนึ่งสองสาม
หมายเลขยี่สิบสอง บิลเบโต มาเคดา บุรีรัมย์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  โก
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย โอเล่ โอเล่โอเล่ โอเล่ โอเล่โอเล่ กำลังใจ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับ ขอเสียงดังๆให้ พิจิตร เอฟ ซี นี่ครับของที่ระลึกครับผม โอ้โหนะครับ ขอเสียงดังๆให้พิจิตร เอฟ ซี
ขอบคุณตัวแทนจำหน่ายยามาฮ่าที่มาเยือนสนามไอโมบายของเรานะคะขอเสียงปรบมือให้กับตัวแทนยามาฮ่าทั่วประเทศด้วยค่ะ
บุรีรัมย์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  โก
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย โอเล่ โอเล่โอเล่ โอเล่
บุรีรัมย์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 โก
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย โอเล่ โอเล่โอเล่ โอเล่
บุรีรัมย์บุ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย โอเล่ โอเล่โอเล่ โอเล่ โอเล่โอเล่ กำลังใจ กูสิบสองส่งแรงศรัทธา นักรบประสาทสายฟ้า ฝ่าฟันสู่ชัย ลุย
เมื่อวานนี้เป็นวันเกิดของ อีสานมหัศจรรย์นะคะธีรทรบุญมาทันนะคะร้องเพลงให้ด้วย จะไปไหนล่ะ อ้าว Happy Birthday
ก็ วันนี้เป็นการอุ่นเครื่องครั้งสุดท้ายก่อนเข้าสู่ฤดูกาลนะครับ แม้ผลจะจบด้วยสกอร์ สี่ศูนย์ ก็ตามแต่แต่สำหรับผมเนี่ย วันนี้ต้องบอกว่าเอ่อเล่นยากไป นะครับแล้วก็ใช้จังหวะเปลืองมากนะครับเป็นเรื่องที่ต้องปรับปรุงนะครับว่าการใช้จังหวะเปลืองแล้วการเล่นบอลยากไม่เล่น one touch two touch เนี่ย เป็นเรื่องที่ต้องปรับปรุงแก้ไขนะครับยังไม่พอใจครับแต่ก็พร้อมที่จะเข้าสู่การเปิดฤดูกาลในวันที่ สิบสี่ นี้แล้วครับก็ขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่มาให้กำลังใจ ในการอุ่นเครื่องในวันนี้ วันที่ สิบสี่ พบกันที่ iMobile Stadium นะครับเราจะเปิดฤดูกาล ไทยพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ด้วยการรักษาสามแต้ม ไว้ในบ้านของเราก็ขอกำลังใจจากแฟนบอลทุกๆคนครับขอบคุณมากครับ
ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณแฟนบอล บุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกๆท่านนะคะที่ แม้ว่าวันนี้จะเป็นแมตช์อุ่นเครื่องแต่ก็เข้ามาให้กำลังใจพวกเราอย่างมากมายเหมือนเดิมนะคะ อีกไม่กี่วันเราก็จะเปิดฤดูกาลแล้วก็อยากจะเชิญชวนนะคะแฟนๆบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกท่านนะคะเข้ามาให้กำลังใจพวกเราในวันที่ สิบสี่ ที่จะถึงนี้นะคะ มาฉลองวันวาเลนไทน์ด้วยกันที่นี่นะคะ ก็นักเตะ อยากให้แฟนบอลเข้ามาเชียร์เยอะๆมาให้กำลังใจเยอะๆนะคะในวันที่เรา เล่นวันแรกของฤดูกาลนี้นะคะเจอกันวันที่ สิบสี่ ค่ะ
แชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย Yeah.